สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวแพ็กเกจบูสเตอร์ปั๊มที่ทางบริษัทเตรียมส่งไปใช้งานที่โรงแรมขนาด ยี่สิบสี่ ห้องพัก ความสูง หนึ่ง ชั้นนะครับ ที่ตำบลช้างเผือก อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่นะครับสำหรับในชุดนี้จะประกอบด้วยปั๊มน้ำยี่ห้อ Grundfos รุ่น CM ห้า สี่ มี สี่ ใบพัดนะครับ ขนาด หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลวัตต์ หนึ่งจุดห้า แรงม้า ไฟฟ้า สามร้อยแปดสิบ โวลต์ ทำแรงดันสูงสุดได้ที่ สามจุดเจ็ด บาร์ สูบน้ำสูงสุดได้ที่ หนึ่งร้อย ลิตรต่อนาทีต่อตัวนะครับ เป็นแพ็กเกจบูสเตอร์ปั๊มแบบปั๊มคู่นะครับ มีปั๊ม สอง ตัวสลับและช่วยกันทำงานนะครับ ถ้าทำงานพร้อมกัน สอง ตัวก็จะได้น้ำ สองร้อย ลิตรต่อนาทีนะครับ ประกอบถังแรงดันขนาด หนึ่งร้อย ลิตร ยี่ห้อไฮโดรไลน์ ตู้ควบคุมเป็นแบบกันน้ำสองชั้นมีกระจก สามารถเลือกใช้งานได้ทั้งแบบ auto และ manual มีฟังก์ชันการตัดน้ำต่ำกว่าระดับที่ถังดูดนะครับ low level ใช้ชุดอิเล็กโทรดในการควบคุมนะครับ Pressure switch ยี่ห้อ Danfoss สำหรับ pressure switch มี สอง ตัวนะครับ ด้านซ้ายเรียก pressure switch หลัก ส่วนด้านขวาเรียก pressure switch เสริม pressure switch หลักจะตั้งให้ปั๊มเริ่มทำงานที่ สองจุดห้า บาร์ และหยุดการทำงานที่ สามจุดห้า บาร์ ส่วน pressure switch เสริมจะตั้งให้ปั๊มเริ่มทำงานที่ สอง บาร์ และหยุดการทำงานที่ สาม บาร์ ตรงกลาง pressure gauge นะครับ ตัววัดแรงดันยี่ห้อ Silvertech เป็นเกจแบบน้ำมันนะครับ มีท่อร่วมทางจ่ายขนาด สอง นิ้ว พร้อมหน้าแปลนเกลียวประกบ มีท่อร่วมทางดูดขนาด สอง นิ้วเช่นกันนะครับ พร้อมหน้าแปลนเกลียวประกบ ประตูน้ำยี่ห้อคิตาซาวะ check valve ยี่ห้อยูโรสต็อป มีวาล์วเดนน้ำใต้ถังขนาด หนึ่ง นิ้ว สำหรับการเดินสายไฟนะครับ จากปั๊มน้ำถึงตู้ควบคุมจะใช้เฟกกันน้ำในการร้อยสายไฟนะครับ แท่นฐานเป็นเหล็กรางขนาด สาม นิ้ว พร้อมยกสูง สิบ เซนเพื่อความสวยงาม และลดการเกิดสนิมของฐานรองปั๊มสำหรับคุณลูกค้าท่านใดสนใจแพ็กเกจบูสเตอร์ปั๊มงานคุณภาพ งานสวยๆแบบนี้นะครับ จะเป็นสเปคนี้หรือสเปคอื่นๆ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก แปด สอง ห้า สาม สาม ศูนย์ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ